สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามาดูดวง ความรักนะคะของคนที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงปลายเดือนกันยายนนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ อืม เหมือนช่วงปลายเดือนเนี่ย อาจจะเขาเรียกว่า มีความ เป็นตัวเองค่อนข้างสูง นะ มีความเป็นตัวเองค่อนข้างสูง ในที่นี้หมายถึงว่าอะไรที่มันทำให้คุณรู้สึกไม่ดี ไม่ชอบใจอย่างเงี้ย คุณจะตัดมันทิ้ง อืม คุณจะไม่ไปอยู่กับลูปเดิมๆ กับเรื่องเดิมๆอะไรอีกแล้วนะ ในเดือนนี้เป็นเดือนที่ คุณจะปรับตัว อ่า ให้ ให้อยู่ได้ หรือว่าให้คุณแบบไม่ต้องรู้สึกเสียใจอะไรมากกับเรื่องอะไรต่างๆที่เข้ามาในชีวิตคุณนะ วันอาทิตย์ ถ้าในส่วนของเรื่องของความรักนะ จะมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเนาะ ใครที่มีความรักที่ ไม่ชัดเจนยังคลุมเครืออยู่เนี่ย คุณจะตัดสินใจ เนาะว่าจะอยู่ต่อหรือไปต่อ หรือ คุณ อาจจะมีคนใหม่เข้ามา เนาะ เพราะคุณเองก็เขาเรียกว่า เสน่ห์แรงเนาะ ใครเห็นใครก็ชอบใครก็รักใครก็หลง เออ เนี่ยเห็นไหม มีคนใหม่เข้ามาเป็นการปรับตัวเป็นการจูนเนาะกับความสัมพันธ์ใน ช่วงท้ายเดือนนี้ เนี่ย มีถ้าคนโสดหรือว่า ใครที่กำลังตัดสินใจจะเดินจากความสัมพันธ์ที่มัน toxic เนี่ย คุณจะก็จะ ได้เจอสิ่งดีๆ คนดีๆเข้ามา อ่า และคนคนนี้จะเป็นคนที่พยายาม พยายามทำให้คุณเนี่ยสบายใจในทุกๆเรื่องที่คุณ เจอหรือผ่านมาเนาะ รักครั้งนี้เป็นรักที่ค่อนข้างดี มีโอกาสสมหวังสูง เนาะ เป็นรักที่ชัดเจน ไม่เหมือนรักที่ผ่านมา อ่า เนาะ ก็ช่วงเดือนกันยาก็จะประมาณนี้สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ